โรงเรือนอีกที่หนึ่งก็เป็น Zucchini นะคะ ก็เป็นงานทดลองของเขาเหมือนกัน ก็จะมีหลายๆดีไซน์นะคะ มีเรื่องการให้น้ำ มีการจัดการปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ดูแลแกจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็จะมีคนถามตอบ แล้วก็มีคนช่วยบ้างนะคะ ก็ทำให้การสื่อสารล่าช้าเหมือนกัน อันนี้ก็มีโรคแมลงเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนที่เหมือนเตรียมปลูกรอบต่อไปค่ะ แล้วก็เราเห็นด้วยบางส่วน อันนี้ก็คือ นี่จะเป็นกับดักของแมลงด้วยนะคะ มีกับดักล่อแมลงด้วย แล้วก็มีเหมือนแบบสารเคมีที่เขาใช้ด้วยนะคะ ในแต่ละแถวอะที่เขาปลูกแล้วก็มีเนี่ยค่ะ เหมือนแบบเป็นป้องกันกำจัดอะไรสักอย่าง แล้วก็ experiment design ของเขาด้วย ก็ผลผลิตก็ค่อนข้างแบบใช้ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนก็เริ่มจะโทรมแล้ว แต่ออกดอกเยอะดีจังเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับดักล่อหนู
Let's go.
นี่เป็นเหมือนผลผลิตที่เขาแบบ
ที่ไม่ได้ใช้เหรอที่เขาทิ้งเหรอ
กำจัดทิ้งนะคะ เหมือนเอามาเทไว้ที่ลานตรงเนี้ย
มะเขือเทศมีพริกมี Zucchini ด้วย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าแบบจะทำเป็นปุ๋ยต่อหรือว่าจะไถกลบหรือยังไงนะคะ
น่าจะเปลี่ยน
เห็นเทไว้เกลื่อนเลย มีทั้งผักแล้วก็พวกมะพริกหวานอะไรพวกนี้นะคะ ก็มาอีกที่หนึ่งก็จะเป็นเหมือนโรงควบคุมการทำงานของระบบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบปุ๋ยการจัดการอะไรต่างๆนะคะ ก็คือมีจอคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้คือเหมือนกับมีการทุกอย่างเลยนะคะอยู่ในนี้ก็คือจะควบคุมทั้ง
Solution
คือเขาใช้แรงงานให้น้อยที่สุดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้ช่วยนะคะ จะให้ปุ๋ยให้น้ำที่โรงเรือนไหนจัดการอะไรเรื่องของอากาศอุณหภูมิ control อะไรบ้างนะคะ ก็คือแบบอยู่ในนี้ทั้งหมดห้องนี้ก็เป็นเหมือนห้องควบคุมนะคะที่จัดการ
ห้องนี้ทั้งห้องก็คือควบคุมทั้งหมดทั้งมวล
ก็คือใช้คนไม่กี่คน
ของเขานะคะ
ในการจัดการโรงเรือนคือจำนวนโรงเรือนเยอะมากๆนะคะแล้วก็จะต้อง มีการดูแลโดยใช้ระบบนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ ถือว่าเป็น เรื่องที่ ทันสมัยแล้วก็ลดการใช้แรงงานแล้วก็การจัดการได้เป็นอย่างดี
ABC นี่ค่า อะไรบ้างเนี่ย
แต่มันต้องอาศัยระบบนี้ถึง
พารามิเตอร์ต่าง
ควบคุม pH ปุ๋ยต่างๆนะคะ แบบพวก เนี่ย ค่าต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปในแปลงในโรงเรือนนะคะ ก็จะถูกควบคุมผ่านระบบนี้ทั้งหมด แล้วก็ถือว่า สุดยอดมากนะคะในเรื่องของการจัดการ ลดการใช้แรงงานลดของ ต้นทุนอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นห้องควบคุม แล้วก็เราก็เดินไปอีกที่หนึ่งที่เป็นแบบเหมือน ผ่านโรงเรือนหลายๆโรงเรือนหลายๆแบบนะคะ ที่เขากำลังดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือแบบ เป็นเหมือนที่ผสมปุ๋ยที่ทำปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือจะใช้พวก มูลสัตว์แล้วก็พวกส่วนใหญ่เป็นขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ มาใช้ในกระบวนการหมักก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ ที่จะ
ขี้ม้าหรือยังไงคะ
มีเครื่องปั่นเครื่องบดเครื่องหมักแบบนี้นะคะ เพื่อให้เอามาใช้ ในฟาร์มนะคะ